สวัสดีคุณพ่ออีกครั้งนะคะสวัสดีค่
เออเออหวัดดีหวัดดี
อ่ะสวัสดีคุณพ่อชัยนะครับ
ะสวัสดี คุณพ่อชัยนะคะ หรือไม่ก็อาจารย์วิชัยนะคะท่านผู้ชมเนาะใครเข้ามา
อาจารย์ใส่เนี่ย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ในบ้านเพิ่นเอิ้นอาจารย์ใส่เนี่ย
อืม
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่นะคะ
อาจารย์บ่ได้บวชคือว่า
อาจารย์
และมาส่งกำลังใจ
อาจารย์ไม่ใช่เลยค่ะเจ้าเอิญ
ครับ
ก็คือ
อาจารย์
อาจารย์บ่ได้บวช
อาจารย์พี่น้อง
วิชัยนะครับ
คันคันเข้าบ้านนี่หู้เลยถามเด็กหน่อยเขาก็รู้
ครับ
อืมทางไทยกับลูกเหมือนเนาะแม่เนาะนะคะอ่ะสวัสดี
เป็นอาจารย์นำเฮ็ดเลขอยู่ติ
ท่านผู้ชมเป็นจะไดเนาะทางบ้านพี่น้องเอ่อติดตามรับชมอยู่ที่ไหนคอมเมนต์หน่อยร้อนหรือเปล่าฮ้อนอยู่บ่พอมานี่
โอ้ยยามมื้อคืนเพิ่นสิออกหนาวๆยามเว็นเพิ่นล้มลงก็หลับอีหลีเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องเว้นกันทอนนะพอเนอะ
เออ
กลางเว้นฮ้อนกลางคืนผัดหนาว
จะออกหนาวๆกลางคืน
จ้า
อ้าวมันก็ไข้แหล้วคนก็เป็นจั่งซี้อยู่ว่ะ
หนูเราเป็นซี่ไข่หนูเพิ่งเดินทางมาแต่สุรินทร์
อืมสุรินทร์นี่ไปถ่าย
สุรินทร์บุรีรัมย์พู้นแหล้วหนูมาแต่พุ่นล่ะ
ไปบุรีรัมย์
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเจ๊ตังเพิ่งมาถึงว่าสิบ่มานำแล้วหนูเมื่อย
เดินทางไกลนะครับ
คือสิไข่ยังวะ
นั่งรถ นั่งรถคือว่าเดะเนาะ
นั่งรถว่าสิเอ็ดเอ
ไปไกลๆว่าหั้น
แมน
ถ้าไปหาเที่ยวหั้นเที่ยวนี่กลับคืนมานี่
เป็นยังไงอะ
ค่ะ
โอ้ยเมื่อยแล้ว
เลขเลขแม่เน่าเขาบ่
แม่เน่าเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นเด้เอาให้แม่
สี่สามครับ เขาตรงๆครับ
โอ้
ลูกสาวเพิ่นโทรมาบอกสี่สามกับอ่าสี่ห้าหาสี่นะก็เข้างวดนี้เพิ่นบอกมาแล้ว เพิ่นได้สี่หนึ่งกับหกหนึ่งบ่
สี่หนึ่งกับหกหนึ่งเน้นเน้นสี่หนึ่งไม่ต้องกลับ
สี่หนึ่งหกหนึ่ง
แม่น
อืม
เราก็เน้นไปซั้นล่ะ
แต่ว่าก็บ่หลายตัวเนาะของพ่อได้จ้ะงวดนี้มีหลายตัวไหม
อืม อันนี้ก็เอา เอาไปล้างเพิ่นแล้วบนมันได้เอาไปแล้วเดะ
วันนั้นเราได้บนไปแล้วอาย่ำเลขบนสักก้อนสนะเนาะค่ะเนาะ
เลขบนมันหยังบ่ล่ะมื้อนั้นเนาะบ่ได้เขียนไว้เขียนแล้วถิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวบุญธรรมเอาตัวเลขให้ก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอย่าเพิ่งไปใส่ด้วยครับเดี๋ยวพลาดถือว่าผ่านนะครับ
อายุใส่ก็อันบ่เอากาแฟมาให้พ่อกิน
เออกาแฟนี่น่าเลือด
บ่เอากาแฟมาบ่กินกาแฟ
เจ๊กันยางได้ไหม
กาแฟบ่เอ้ย
สาสื่อมาฝากพอโหก็ใส่ผลกระป๋องยังบ่หมานอยู่พ่อมันหมานกว่านี้ก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
ใครอยู่ดอกคุณแม่เพิ่นได้หลายอยู่
บ่เป็นหยังอู้จักหลายเนี่ยสายละบางยาหันกับบ่ได้ถือ
ครับ
ถือตาพะไง
อ่ะสำหรับแนวทางบนเพราะพอใส่เป็นไฮมากเลยนะครับ
อืม
เดินเนี่ย แนวทางบนนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีหกนะครับ
อืม
เด่นหกนะครับ รองแปดแปดเจ็ดแปดหกหกห้านะครับ
หกหกหกกับแปด
แต่ว่าอาจารย์ อาจารย์ใดก็เลขก็คล้ายๆกันเลยเฮ็ดออกมา
ครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับอันนี้บนอย่างเดียวนะครับวันนี้แอดมินจะมาตามแนวทางล่างของคุณพ่อชัยนะครับ
อืม บน
อันนี้เป็นแนวทางบนให้มาแล้วนะครับแปดเจ็ดแปดหกหกห้านะครับอ่ะทางช่อง
อืม
YouTube เป็นแหงบอกให้บุญธรรมยังไม่ตะบอกตัวเลขว่าโซ่เบิ่งก็คือเพิ่น
อืม
บอกเอาบอกเอาอ่ะแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
แม่นหยังกับแม่หยังก็แม่ก็หึแปดหกบ่โอ้อันอันควัน
ฮะ แปดเจ็ดแปดหกหกห้าครับ
แม่นแม่นแม่นละ
ครับสามชุดนะครับ
สามจุดนี้
พอใช้ให้แนวทางบนอย่างเดียวนะครับสามชุดนะครับ
เพิ่นยังเว้ากับ
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
เว้ากับพ่อใหญ่โห
ว่าจังไรแม่
คุยกันบ่
โอ้ย ออกจังๆนี่ แถวนี้สิเฮ็ดหม้องจอดรถเด้อว่าซั่น
ครับ
เฮ็ดจอดรถแล้ว
เตรียมสถานที่ไว้เด้อแม่เด้อ
ให้ดัง ๆ คือเขาแน่เนาะพ่อเนาะ
มันเป็นหายแล้วที
เอาไอ้สิบบานซาห้าบานลื้อรวด
เอาเลยเอาเลย
ห้าบานลื้อ
เว้ากับหัวควนกันเลย
อ่ะ
ดังคือหมองเขาเจ้าบ่แม่
เห็นตัวบอกขายของมันก็สิมานี่หมดว่าซั่นเว้าขาย
จ้า
ครับ
แม่นเปิดร้านเลยบ้านนี้แม่เปิดร้านเลยเด้อ
ของ
อ่ะวันนี้มา
จะบ่ได้ไปซื้อไก่
มาตามแนวทาง
บ่ได้ไปหาเลขไก่
ล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ
อันเขาเจ้าเขาเจ้าผูกคอตาย
อยู่ไสอะ
ว่าไปถามเสือกอยู่
บ้านน้อยฝากดงไลลงไปนี่ม่อๆลง
เอา เอาเสือกมาเฮ็ดเลขบ่
พุ่นล่ะเขาบ้านน้อย
ว่าสิไปพุ่นเด้
เขาเจ้าว่าสิ
โอ้ยพ่อสิไปบ่
ว่าสิไปพุ่นเขาจักสิได้มาบ่ได้มา
เอ้า
สิเสือกกันแหม
ครับ
ก็สิได้
เสือกกันแหมสิ
แอดแอดมินก็สิท่าถามข่าวเท่านั้นแหล้วเนาะพ่อเนาะ
ทำลำไย
จ้ะถามลำไย
จักทำลำไยนะ
พระอาจารย์มาครับมันไปเห็น
อาจารย์
อ
ครับ
พระอาจารย์
ืม
แต่ว่าเขา
เคยไปหาเพิ่นสองเทื่อแล้ว
เขียนเลขบนอยู่ไสเลขบนอยู่ไส
เขาเจ้าไป
เอามา
ก็บ่เข้าดอก
แล้วไปแล้วมื้อนี้แต่ว่าอั่นเขาเจ้าสิถามเสือกมาว่าซั่น
ครับ
จ้ะ
เออมัน
เฮ้ยเขาเขาสิให้บ่แล้วเนาะบ่แม่นเขาสิให้ง่ายๆเด้
เขาเจ้าสิให้บ่เท่านั้นล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าเป็นดองเป็นหยังกันจั่งซี้
ครับ
อ๋อก็พูดถึงเขาก็บ่ได้อันนี้เขาก็ให้ล่ะคันเขาอยากได้โชคนำ
อืมอืมคันนี้เข้าเลย
ก็รอติดตามมันเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาพ่อ
มันก็ต้องเป็นข้อเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ล่างล่างนี่เด้
ล่างอย่างเดียวของพ่อ
อืมบนเอาไปแล้วเอาล่างหมด
ครับ จักชุดพ่อ
ล่างสามตัว
สามชุดน้อยๆแคนๆยังไงพ่อ
อืมวิ่งเก้ากับหนึ่ง
เดือนเก้ารองหนึ่ง
ล่าง
ครับ
ไอ้สองเก้า
จับคู่สองเก้า
แล้วหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ายังอีกพอ
ไอ้สามหนึ่ง
สามหนึ่งสามชุดนะพอเนาะ
สามสูตรนะ
วงกลมใดพอเน้นที่สุด
อืมสองเก้านี่นะ
เน้นที่สุดคือสองเก้านะครับ
จะเดินบ้างมัน
ครับ
เลขวิ่งมันบ่ผิดหรอกครับสองตัวนะ
จากไหนก็มาบ่พอ
อ่า
บ่มาเก่าก็มาหนึ่งแม่นบ่
อ๋อตัวเข้ามาหนึ่งนี่นี่มานำกัน
บ่กอดข้อมานำกันบ่ละพ่อ
มันบ่แน่เด้เกิดทั้งสิบเก้าจังซี้
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็วันนี้นะคะ อาจารย์วิชัยก็ปล่อยตัวเลขมาแล้วนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
อืมอันสามตัวเพิ่นเพิ่มเติมไปแน่เลขบนนะ
หื
สามตัวบนเออนี่เด้อ
สามตัวบนบ่ครับ เป็นตัวใดพอ
นี่นี่
จักชุด
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
แม่นครับ
กับยังพอ
อ๋อครับท่มหกเพิ่นเอาอยู่บ่ล่ะ586 586
ห้าแปดหก
แว่แว่ตู้บ่ตู้หูไหม
มาแล้วค่ะเมื่อกี้ไปมาเมื่อกี้พ่อยังพอได้ลงไลฟ์สดเลยมาแต่พุ่นแล้ว
โอ้โอ้ เขา
ไลฟ์สดยาวเลยนะคะอิหยังก็สามตัว
คุณยายหันท่ากันไปอั่นหาอาจารย์นาทีอยู่เด้
สามตัวเขาเดะ ได้ลอตเตอรี่
บ่
ครับ
เดี๋ยวหาเจตังอยู่ว่าเห็น
ไว้ได้ลอตเตอรี่ไว้
บ่เห็นแม่หนูไปอาทิตย์หนึ่งผุนวังหัน
อืม
เห็นเพเห็นจาน
จ้า
ซุ้มไม้นั่นล่ะ
จ้า
ไปให้เพิ่นเคาะหัวให้อีกเป็นยังวะ
จ้าไปเจิมเนาะ
โอ้ยบูดบิดเลย
เปิดดวงรับโชคกับอาจารย์
อืม
โอ้ย
ไปโลดจักสิได้มันหมาน
แม่เพิ่นมาในงวดที่ผ่านมามันก็มาเนี่ย
จ้า
ไปไปกับไปโยนไหกับเข้าอยู่เด้
อืมงวด
ครับ
จ้า
โยนไหอยู่หมองน้ำตกขนาดเข้าอีกพระเยซูก็เข้าเออ
อ่ะเป็น
สามตัวมีที่ไหนสามตัว
ของคุณพ่ออ่ะให้คุณพ่อชูเพราะวันหลายกล่อง เดี๋ยวกล่องเก็บตังค์มันจะบริเลขนั่นนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นบนเนาะพ่อเนาะ
บน
บนนะสามตัวนะครับเดี๋ยวอย่าสับสนนะครับ วันนี้จะมาแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่าง
ล่างจะมีสองเก้าหนึ่งเก้าสามหนึ่งพอใช่เน้นๆให้คือสองเก้านะครับ เพิ่มเติมบนคือสามตัวนะครับ เพราะว่าพอใช่ให้ไปเมื่อกี้มันมีแค่สองตัวนะครับจะมี
เหลือสองตัว
แปดเจ็ดแปดหกหกห้านะครับนี่นะครับเด้อแนวทางบนของพ่อชัยนะครับแปดเจ็ดแปดหกแปดหกห้านะครับพอใช่มาเพิ่มเติมวันนี้คือเจ็ดแปดหกและห้าแปดหกนะครับ
อ่าอันนี้เป็นแนวทางบนนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาแคปหน้าจอค่ะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
ทำเขา
ลองมึงเนาะครับเนาะ
บ่ลองบ่รู้
เพื่อโชคดีมีโชคลาภ
ไปเป็นแนวทาง
เป็นยังไงฟันดีบ่
ไม่นอนหลับบ่ปานหยัง
อ๋อนั่นรับว่าปานหยังนะครับ
บ่ฝัน
อันนี้ชุดบนเนาะค่ะเนาะ
เออ
อืม
สามตัวเป็นชุดบนนะอย่าสับสนนะครับเรื่องอันสองตัวเป็นล่างนะครับ
ฝันแต่ฝันแต่อั่นเริ่มแต่แรกๆพู้น
เพราะว่ามันมี
แต่บ่ทันเฮ็ดเลขพู้นฝันโอ้ฝันคักเป็นหาย
อ๋อเจ็ดแปดหกกับห้าแปดหกนี่จะเป็นบนแต่เก้ากับหนึ่งนี่ก็คือมาล่างด้วย
จักสิดีจักสิผิด
แต่ก็อย่าลืมไปกลับนะพ่อเนาะ
ก็กลับเอา
สองเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็สามหนึ่งนะคะก็สิให้ไปไปกลับบนล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
นะคะ
กลับเอา
อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ บนนี่สามตัวสามตัวพี่น้องก็ตัดเอาเนาะค่ะเนาะ
อ่า
อ่ะได้แล้วพ่อพ่อ
ตัดเอามันมันมีอยู่ในหันอยู่ตัดเอา
ค่ะใส่เอามาเสียให้ FC เบิ่ง
อันนี้เป็น
ที่เขียนไว้
ในหันช่วงสุดท้ายมันก็มันก็เข้าอยู่ดอก
แนวทางบนนะครับ อ่ะอ่ะขอขอบคุณคุณพ่อชัยนะครับอ่ะจะให้เบิ้งชัดๆอีกรอบ
ขอบคุณคุณพ่อชัย
เออ
นะครับ
นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะเป็น
แนวทางล่างจะมีสองเก้าหนึ่งเก้าและสามหนึ่งนะครับ
ชุดบนที่ให้ไปวันนั้นนะคะสองตัวก็อย่าลืมตัดเล่นตามนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้ให้ตัดเล่นน้ำ
บ่ตัดไปเสียดายแล้ว
ครับ
แมน
จานเสียเที่ยวนะครับเนาะ มาแล้วยังให้เสียเที่ยวเด้อครับเด้อให้ไปกลับบนล่างพร้อม
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมสำหรับเอ่อบนนะคะ อย่าลืมตัดเล่นสองตัวนะคะ เด่นหกรองแปดนะคะแปดเจ็ด
FC ก็ใจดีใจดี
แปดหกแล้วก็
ว่า
หกห้าเนาะค่ะเนาะ
เอากระดาษไม่ได้เขียนเลข
เออเขาผ่า
หกห้านะพอเนาะ
แม่น
อย่าลืมไปกลับเน้นแปดหกเนาะพอ
แปดหก
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
เอาไปหลายตัวอย่างมันหลายตัว แปดหกหกห้านี่ล่ะตัวมัน
ค่ะอ่ะสุกๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ